สวัสดีค่ะ เก็บภาพบรรยากาศคลิปซื้อปลาหน้าเขียงไปปล่อยนะคะ ในวันพระนะคะ วันนี้พระใหญ่เนาะอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะคะ
พุ่นน่ะ น้ำอยู่ทางพุ่น มันสิขึ้นมาข้างบน มันจะขึ้นมา
วันนี้เราก็จะปล่อยปลาไหล ปล่อยปลาดุกนะคะ ปล่อยปลาช่อนด้วย แล้วก็ปล่อยเต่า มีกบด้วย ปล่อยกบด้วยนะคะ แล้วก็ปล่อยหอยจุ๊บด้วยนะคะ แล้วก็ปลาหมอนะคะ
กบ กบ กบ
สุขเป็นสุข เป็นสุข เป็นสุข เอานี่ เอามา เอาเตามา
หวังว่าคงจะหากินเองเป็นเด้อ
เอาปลาไหลมานี่ เอาเป็นสุขเป็น
ว่าเขาบ่ลงเขาก็นี่เด้
เป็นไปไป
เขาก็ไปแล้วนี่เด้
เป็นสุข จงเป็นสุข
รักษาชีวิตเจ้าของเองแล้วบัดนี้ สู้กบเลี้ยงสู้กะ หากินเองเด้อบัดนี้เด้อ บ่มีผู้เอามาเขี่ยสู้เด้อ
เดี๋ยวเบิ่งหน้าตัวเมื่อกี้จับหัวเสียบ
เอาจิกลับมากินเนี่ย เขาคือบ่ซื้อเอามานำ แล้วมันบ่จักไป
ก็มันเป็นกบเลี้ยงเนาะ
น่าสิแม่นเนาะ
อิสระแล้วก็
เป็นสุขนะ เป็นสุขนะ
เขาก็พา
แงนเบิ่งหน้าจังได๋ อู้ เบิ่งแหน่ กบตัวแม่แงนเบิ่งหน้าคนแม่ แม่
ปลาช่อน
ขอบคุณที่ชมคลิปจนจบนะคะ
จบ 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 จบ